สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการ Film20 Review รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ หรือว่าซีรีส์ใหม่ๆ มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์เรื่อง Shadow and Bone ตำนานกรีชาครับ โดย Shadow and Bone เป็น original series จาก Netflix นะครับ โดยเป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากการเอานวนิยาย 2 เรื่องมารวมกัน นั่นก็คือเรื่อง Shadow and Bone กับ Six of Crows ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็เป็นผลงานของลีบาดูโกทั้งคู่นะครับ โดยซีรีส์เรื่อง Shadow and Bone เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีเล่าเรื่องราวของอารีนาสตาคอฟเด็กสาวกำพร้านักวาดแผนที่แห่งดินแดนลาฟกา ซึ่งเป็นดินแดนที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งด้วยเงามืด ที่มีชื่อว่าแดนพยับเงา ซึ่งในดินแดนพยับเงาแห่งนี้เต็มไปด้วยเหล่าอสุรกายที่มีชื่อว่าวอครา อสุรกายตัวใหญ่และบินได้ที่คอยกัดกินผู้คนที่เข้าไปสู่ดินแดนพยับเงา จนกลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ ที่ประชากรทั้งสองฝั่งนี้จะเดินทางไปมาหาสู่กัน แต่อยู่มาวันหนึ่ง ความหวังก็เกิดขึ้น เมื่ออารีนาสตาคอฟนางเอกของเรื่อง ได้ค้นพบว่าตัวเองมีพลังแห่งแสงสว่าง ที่ทุกคนต่างก็คาดหวังว่า เมื่อพลังของเธอกล้าแกร่งพอ เธอจะสามารถทำลายแดนพยับเงาออกไปได้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยอ่านนวนิยายใด ๆ ทั้งนั้นนะฮะที่เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ซึ่งการดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมจะไม่รู้เรื่องราวไม่รู้จักตัวละครอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นมาก่อนนะครับ ดังนั้นทุกอย่างคือใหม่หมดสำหรับผมนะฮะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเข้า Netflix ในวันที่ 23 เมษาที่ผ่านมานะฮะ ก็เวลามี Netflix เขามีซีรีส์เรื่องใหม่เขาจะขึ้นแนะนำใช่ไหมผมก็กะว่าอ่ะเดี๋ยวลองกดดูสัก EP หนึ่งนะฮะแล้วก็จะนอนแล้ว ซึ่งเวลาตอนนั้นมันก็ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วนะฮะ จริงๆก็กะจะนอนแล้วแต่พอกดเข้าไป EP แรกเท่านั้นนะฮะ ผมหยุดไม่ได้ต้องบอกเลยว่ามันหยุดไม่ได้จริงๆฮะ ยิงยาว 8 EP จนจบเลยฮะ ดังนั้นถ้าจะถามว่ามันสนุกไหมเนี่ย ตอบได้เลยว่ามันสนุกฮะ คือหยุดดูไม่ได้เลย ยังไงต้องรันยาว 8 EP ถ้าได้ดูแล้วนะฮะ และต้องขอชมว่างาน production คุณภาพเกรดเดียวกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เลยนะครับ งาน Visual Effect CG ทำได้ดีมากครับเรื่องนี้ทุ่มทุนมากๆ บอกเลยว่าผมชอบงาน Production Art ของเรื่องนี้มากๆครับมัน มันผสมผสานหลายๆอย่างอะอารมณ์ประมาณ Game of Thrones ผสม Harry Potter มีผสม Sherlock Holmes ด้วยนะฮะมัน ผสมผสานเยอะไปหมดฮะซึ่งผสมผสานออกมาแล้วมันลงตัวนะฮะมันดูเข้ากันแบบลงตัวมากๆต้องชื่นชมตัวผู้กำกับด้วยนะครับที่ หยิบยกเอานวนิยายเนี่ยจินตนาการภาพออกมาแล้วสร้างออกมาได้อลังการขนาดนี้นะฮะต้องขอชื่นชมเอริกไฮเซอร์ครับที่ทำออกมาได้ดีมากๆซึ่งตัวเอริกไฮเซอร์เนี่ยก็เขียนบทเองด้วยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังที่สร้างมาจากนวนิยายนะครับเอาเรื่องราวจากนวนิยายมาสร้างนะแต่ว่าบทภาพยนตร์เนี่ยก็ถูกดัดแปลงเยอะเลยทีเดียวนะฮะใช้จินตนาการของผู้กำกับเนี่ยเสริมเข้าไปเยอะเลยทีเดียวถึงแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะดูอืดนะครับเล่าเรื่องรักๆใคร่ๆเยอะไปนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีฮะสำหรับบทภาพยนตร์เรื่องนี้ดูรวมๆแล้วค่อนข้างจะครบรสเลยทีเดียวนะฮะมีทั้งแฟนตาซีแอคชั่นโรแมนติกดราม่าขาดอย่างเดียวก็คืออารมณ์ขันนะอารมณ์ขันนี่อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ซีรีส์เรื่องนี้นะครับแต่ว่าซีนรักๆใคร่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างเยอะฮะบางทีอาจจะดูเยอะไปด้วยซ้ำนะฮะซีนแบบพระเอกนางเอกคิดถึงกันเขียนจดหมายหากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซีนอย่างนี้มีค่อนข้างจะเยอะฮะสำหรับบางคนอาจจะทำให้รู้สึกว่าอึดอัดแล้วก็น่ารำคาญได้ฮะแต่ถ้าพูดถึงซีนรักๆใคร่ๆเนี่ยก็ต้องขอชมซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับที่ เขากล้าเล่นเรื่องของรักร่วมเพศนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยซีรีส์ในแฟนตาซีเนี่ย เขาจะทำให้เป็นแนวครอบครัวนะจะมีเด็กดูด้วยและเขาจะไม่ค่อยกล้าใส่ซีนที่เป็น คู่เกย์อะไรแบบนี้เข้ามาเท่าไหร่นะครับดังนั้นต้องขอชมซีรีส์เรื่องนี้นะฮะที่กล้าเอาประเด็นนี้เข้ามาใส่ในเรื่องนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือการแคสนักแสดงครับนักแสดงหลักของเรื่องนี้ดูมีเสน่ห์มากๆฮะเริ่มจากนางเอกของเรื่องครับอารีนาสตาคอฟที่รับบทโดยเจสซี่เมอร์ลี่ฮะเป็นนักแสดงชาวอังกฤษที่มีเชื้อสายจีนนะครับหน้าตาน่ารักมีเสน่ห์มากๆฮะพระเอกของเรื่องก็มีเสน่ห์ใช้ได้ครับอาซี่เลเซกในบทของเมานะและยิ่งตัวละครตัวนี้ฮะผมว่ามีเสน่ห์มากๆนั่นคือตัวละครนายพลคิลิแกนนะที่รับบทโดยเบนบาร์นส์ผมว่าดูมีเสน่ห์มากฮะตัวละครตัวนี้มีความร้ายแบบหล่อๆฮะแล้วก็เป็นตัวละครที่ดูมีมิติดีนะฮะคือผมจะชอบตัวละครประมาณนี้นะฮะซึ่งดูแล้วไม่รู้ว่าจะมาร้ายหรือจะมาดีให้เราแบบสงสัยตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมันดูมีมิติแล้วก็มีเสน่ห์ดีฮะ แต่ถึงแม้ว่าผมจะชมมาตั้งเยอะแยะนะฮะก็ใช่ว่าอาจจะดีไปซะทั้งหมดซะทีเดียวนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือมันเดาง่ายฮะมันเดาเนื้อเรื่องค่อนข้างง่ายคือขนาดผมไม่ได้อ่านนิยายมาก่อนนะฮะผมยังเดาได้นะฮะว่าเดี๋ยวคนนี้จะมีพลังเดี๋ยวคนนี้จะเป็นตัวร้ายเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันต้องเป็นลูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเดาง่ายมากผมว่ามันเล่าตามสูตรไปนิดนึงฮะเลยทำให้รู้สึกว่าตัวเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรเซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่นะฮะนี่ผมเดาไปถึงซีซั่น2แล้วนะครับว่าเดี๋ยวพระเอกมันต้องเป็นอะไรยังไงนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะแต่ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีพลังอะไรสักอย่างฮะไอ้เมาเนี่ยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยังอ่อนๆนั่นก็คือ part ของตัวละครจาก Six of Crows ฮะไอ้แก๊งอาชญากร3คนเนี่ยนะฮะผมดูว่ามันยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ฮะการนำเสนอนะฮะคือพอซีรีส์ตัดไปเล่าเรื่องราวของนางเอกอะไรเงี้ยมันดูสนุกดูน่าสนใจนะฮะแต่พอ ตัดมา part แก๊งนี้แล้วมันดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ฮะออกมาแล้วไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครนะที่ผมรู้สึกว่าการมีตัวละครตัวนี้อยู่ในเรื่องเนี่ยทำให้ เกิดความไม่ make sense เป็นอย่างมากฮะนั่นก็คือตัวละครนี้ฮะที่มีหน้าที่เหมือนเป็นผู้ปรับแต่งนะฮะเหมือนมีเวทมนต์ในการปรับแต่งใบหน้ารักษาแผลอะไรให้ได้นะฮะและในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าเธอคอยดูแลปรับแต่งใบหน้าให้กับนางเอกอยู่ตลอดฮะซึ่งบังเอิญว่านักแสดงที่รับบทเป็นนางเอกเนี่ยเจสสิก้าเมลี่เนี่ยนะฮะเป็นนักแสดงที่เธอมีแผลเป็นอยู่บนหน้าผากซึ่งมันจะเห็นชัดมากนะฮะในบางฉากนะฮะดังนั้นเวลาที่มันมีฉาก ปรับแต่งใบหน้าให้นางเอกเนี่ยผมจะรู้สึกตลอดว่าทำไมมันไม่ลบรอยแผลเป็นตรงนี้ออกให้นางเอกด้วยวะอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่ผมนั่งดูซีรีส์เนี่ยผมไม่รู้นะฮะว่าไอ้แผลเป็นตรงนั้นมันเป็นแผลเป็นที่ติดมากับนักแสดงจริงๆนะฮะมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense แล้วก็มันขัดหูขัดตาตลอดในเวลาที่มันมีฉากแบบนี้นะ เอาละผมว่าผมให้คะแนนเลยดีกว่านะฮะรู้สึกว่าผมจะรีวิวไปเนี่ยจะเริ่ม spoil ไปเรื่อยๆแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมอยากให้ดูจริงๆนะเรื่องนี้สนุกแล้วก็ production ยิ่งใหญ่จริงๆฮะและผมขอให้ คะแนนซีรีส์เรื่อง Shadow and Bone ไปที่ 18 เต็ม 20 ไปเลยครับ นี่ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆนะฮะสำหรับช่องของเรานะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับรีบไปดูเลยนะฮะรับรองว่าสนุกมากๆแล้วก็ production อลังการอย่างแน่นอนครับและส่วนพี่ๆน้องๆคนไหนที่ชมซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตุลธนกฤษจากช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง